เพราะว่าทางมีทางลงทางขึ้นหลายทางนะท่านผู้ชมเบิ่ง อ๋อ คุณนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่สกายวอล์กอโศกมนตรีนะท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็เป็นวันที่4เดือนกันยายนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิ พาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง นักท่องเที่ยวบนสกายวอล์กมุ่งหน้าไปทางห้าง เทอร์มินอลเนาะท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชมว่ามัน คักคึกคืนขนาดไหนนักท่องเที่ยวที่หลายขนาดไหนนะท่านผู้ชมไป ชมเบิ่งนำกันนี่ท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้คือบรรยากาศ ก็จะออกมาแต่ห้างนะท่านผู้ชม ตกไปท่านผู้ชม สิมุ่งหน้าไปทาง คนนักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมเลยคน ทางนี้ก็หลายทางนี้ก็หลาย โอ้โหท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ มายามใดก็เต้นๆยามนั้นคึกคักคึกคืนดีท่านผู้ชมเอ้ย จักสิบรรยายในใดท่านผู้ชมเอ้ยให้บรรยากาศมันบรรยายนะท่านผู้ชม นี่มองนี้ท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อดูท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ยมองนี่นี่บ่าวทองมักขนาดท่านผู้ชมบรรยากาศมันสุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเบิ่งตีนี่ รถก็หลายนักท่องเที่ยวก็หลายท่านผู้ชมเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆ สี่แยกอโศกท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอดจริงๆนักท่องเที่ยว คน ส่วน ตึกท่านผู้ชมเอ้ยไม่ต้องพูดถึงอีกอันนี้มีจอทีวีจอบักง่ายท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมบ่ต้องสิมุ่งหน้าไปทางสถานี BTS เนาะท่านผู้ชม สิลอง ไปเบิ่งสถานี BTS ว่าคนสิหลายขนาดใดไปแล้วก็สิลงไปใต้ดินนะท่านผู้ชม นี่ อ๋อถูกท่านผู้ชม คลิปตัวนี้เป็นคลิปวันที่4นะท่านผู้ชมวันที่4เดือนกันยานะท่านผู้ชม อ๋อ เยอะจริงๆท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว นะ บ่าวทองสิลองลง ใต้ดินเนาะท่านผู้ชม รถไฟฟ้าใต้ดิน พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ยพู้นเขาเจ้าขึ้นมา หลายแฮงพู้นนะ อ๋อโหหลายแฮงอีหลีท่านผู้ชม มองนี่ ชุลมุนกันเลยพู้นน่ะ อ๋อโธ่ คนหลายแฮงคนหลายตาท่านผู้ชมพู้นน่ะ โอ้โหคนมาแต่ห้างกันเต็มเลยไปท่านผู้ชม มาทองกันสิพาท่านผู้ชมลงไป ชั้นใต้ดินนะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม โอ้โห เต็มทั้งสองฝั่งเลยท่านผู้ชมเลย ลองเบิ่งด้านล่างมันสิหลายบ่ท่านผู้ชม อ๋อโธ่ เพราะว่าทางมีทางลงทางขึ้นหลายทางนะท่านผู้ชมเบิ่ง อ๋อ พู้นนะ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ทางลงคือกันท่านผู้ชม ทางขึ้นทางลงอ๋อโธ่ พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย ไปมาท่องสิลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชม โอ้ทางคนขึ้นทางคนลง พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย หลายแฮง โอ้โหหลายพอสมควรท่านผู้ชมเยอะจริงๆ นี่ ผมก็จะลงไป ซื้อตั๋วท่านผู้ชม เขาไปซื้อตั๋วแต่ว่าบ่าวทองบ่ได้ลงไป บ่าวทองก็สิมารีวิวย่านนี้นะท่านผู้ชม พุ่นน่ะ อ๋อโถ เขาเจ้าลง ส่วนทางนี้ก็สิเป็นทางขึ้นท่านผู้ชม ทางขึ้น พุ่นน่ะ อ๋อ โถ โอ้โห เขาเจ้าขึ้นมาตั้งแต่ใต้ดินท่านผู้ชม โอ้ โห ท่านผู้ชมเอ้ย เยอะจริงๆ ท่านผู้ชม โอ้นะ อ๋อ โถ โอ้โห ขนาดนี้เลยบ่ ไปท่านผู้ชม บ่าวทองก็สิขึ้นมา สิขึ้นไปทางนี้ท่านผู้ชม ไป นี่ บ่าวทองก็สิขึ้นทาง สยามสมาคมท่านผู้ชม ไป บ่าวทองสิออกทางนี้นะท่านผู้ชม สิลองออกด้านหลังเบิ่ง โอ้ ความสะดวกความสบายท่านผู้ชม ฝั่งนี้คนก็หลายหลายท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็หลายฝั่งนี้ นี่ ออกมาด้านนี้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ โอ้โห ท่านผู้ชม ออกมาทะลุนี่ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้านนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ตรงแยกอโศก เบิ่งคือว่างามขนาดท่านผู้ชม ด้านนี้ คึกคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นนะ เพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยคน รถหลายหลายท่านผู้ชม พุ้นเบิ่งติ อ๋อ โต ด้านนี้ พุ้นนะท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอด ก่อน โอ้โหด้านนี้เพราะว่าด้านนี้บ่าวทองบ่เคย มาจักเทื่อก็เป็นครั้งแรกที่บ่าวทองได้เดินมานะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย ซอยนี้นะถนนนี้นะท่านผู้ชม พู้นนะ อ๋อโธ่ พู้น รถก็หลายนักท่องเที่ยวก็หลายหลายพู้นนะ อ๋อโธ่ท่านผู้ชม ก่อน โอ้โห ท่านผู้ชมเลย นักท่องเที่ยวหลายแฮงๆท่านผู้ชมถนนเส้นนี้นะ อ๋อโธ่ คน แทบจะบ่มีบ่อนย่างเลยท่านผู้ชมไป พู้นนะ โอ้โหท่านผู้ชม พู้นนะ อ๋อมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะ ชมเบิ่งบรรยากาศกรุงเทพมหานครท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนอโศกมนตรีนะท่านผู้ชม พู้นน่ะ โอ้ คน อ๋อโธ่รถติดขนาดท่านผู้ชมเบิดติดแฮงอีหลี พู้นน่ะท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอด โอ้โหท่านผู้ชม นี่มาทองก็เดินมาฮอดแยกนะท่านผู้ชมเอ้ย มาฮอดแยกเรียบร้อยท่านผู้ชมมาฮอดตรงนี้ พู้นน่ะ โอ้ท่านผู้ชม เพราะว่า ถนนเส้นนี้บ่าวทองบ่เคยมาจักเทื่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตท่านผู้ชม บ่คิดว่ารถสิหลายขนาดนี้ติดยาวเลยท่านผู้ชม ตั้งแต่แยกอโศก ພຸ້ນນະທ່ານผู้ชมเอ้ย สวยงามอลังการขนาด ພຸ້ນນະ ອໍ ຕຶກຢ່າງນີ້ທ່ານผู้ชม สวยงามอลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ย ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວທອງກໍຊິລາທ່ານຜູ້ຊົມພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະ ມັກກະຝາກກົດ Subscribe ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ ເພື່ອເປັนกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอด